แฮมแฮมสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมกับรายการ จี เอ็ม ซี ที วี กับเกม อ่านว่าอะไรไม่รู้ กินเร่ มันคือเกมที่ต้อง มีไมค์เท่านั้นถึงจะใช้ เล่นได้ ก็ ก็ขอบคุณทางเว็บ เอ เอ เอส ดอท เน็ต แฟนซับนะครับ พอดีผมไปเจอ มา ลองเอามาดู <coughs> เอ่อ ถ้าดูคลิปนี้ช่วยลดเสียง <laughs> ไม่งั้นหูท่านอาจจะแตกก็ได้ โอเค นี่เหรอ เมื่อกี้ผมก็ลองไปแล้วแหละ ฆ่า monster ไปแล้ว เอ้ากลับมาที่เดิมเอาไปข้างบน Hello what's up พ่อมึงตายเปิดไปได้วาย ไปเด้ไปเลยไปทางไหนวะเนี่ยสาย ไปไหนได้วะ พอสก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคมาเฮ้อตรงนี้มันต้องเงียบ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  เออ เออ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  เกิดเป็นโกโก้คลันช์ ผ่านไม่ได้ ไปเลยว้าวกูรัก ทำไมไม่เปิดอ่ะเปิด เปิดดิวะ เปิดดิ เปิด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  เออ ลืมปิดประตูบ้านชิปหายแล้ว ไอ้สัส อ่ะ อะไรวะเนี่ย เจ็บคอ ลงแรงแรง ต้องให้เสียงให้ตาม ไฟอะไรวะ ตกใจเห็นไหมโอ้ปานปานปาน โอ้ย ใครมาทักอะไรมาตุลุงตุลุง กู เพื่อดูไดโนเสาร์เต้นเนี่ยนะ อีเชี่ย กูเล่นเพื่ออะไรเนี่ย อีเชี่ย เอาถ้าผมเจ็บคอใครแม่งสกายมาวะ โหลแม่งอะ กูอัดเกมอยู่อีสัตว์
แหม <laughs> อะไรวะ
อีอะ
เฮ้ยแน็กอัดเกมอะไรอ่ะ อะไรวะ
ฮะ
แน็กอัดเกมอะไรอยู่
เห็นไตมั้ง
ฮะ เร็วเกมอะไร
เกมที่มันต้องตะโกนไง
อะไรวะ
เออช่างแม่งกูจะเล่นต่อแล้ว อีเชี่ย
เกมอะไร เกมอะไร
เกมที่มันต้องตะโกนแบบเมื่อกี้กูแหกปากคอแทบแตก กูอัดอยู่เลย
อะไรวะ
อีเหี้ย
เกมอะไรวะ
จบแค่นี้ไอ้สัส
บอกมา
คุยกูสต็อปก่อน